ธรรมดา
ของหวานอินเดีย
อันนี้นะคะคือของหวานอินเดีย มีคนบอกว่ารสชาติเหมือนยาสีฟัน
ครั้งแรก
รสชาติแบบหอมๆอบ
โอ้ยศิลานีถ่ายรูปแล้วเฮ้ย
เหมือนกินคนอินเดียเข้าไปอะ
กินคนอินเดีย
กินได้นะ มันหวานนิด หอมดีอ่ะ
เอาใส่กระเป๋ากลับไปบ้าน
อุ้ยแต่มันชาลิ้นหรือว่าหนูคิดเองเปล่า ชาลิ้นไหมคะ ชาลิ้น
มันเย็น
เหมือนยาสีฟันของอะไรอะเดนทิสเต้
ไม่อ่ะ
เหมือนไหมมันสีเขียวเหมือนกัน
พี่ว่ากินเหมือนกับ ใส่น้ำอบอะไรลงไป
เออกินมันแบบหอมแบบหอมหวานๆอบ
เต็ม10ให้เท่าไหร่สำหรับของหวานชิ้นนี้
แป้ง
เออ เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้ 7
โอ้โห7เลยเหรอ
ใจดี ใจดี สีสวยสีเขียว